ครับผม ที ซี Channel นะครับ ตอนนี้เห็นมีรถมาส่งวัสดุนะครับ นี่ครับ รถมาส่งวัสดุ นี่ครับ โอ้วัสดุลงมาเยอะเลยนะครับ เป็นปูน ปูนพื้นปูนสำเร็จนะครับ แผ่นพื้นปูนสำเร็จ
ไม่ต้องวางครับ
ครับ เพราะว่า ต้องใช้เยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่าต้องทำแนวรั้วไปตามนี้นะครับ นำรั้วแนวรั้วไปตามถึง ช้างนู่นนะครับ ถึงช้างนู่นนะครับ แนวรั้วก็จะทำไป นี่ครับ แนวรั้วก็จะเป็นไปตามนี้นะครับ
โอ้นะคะ ป้าแดงนะคะก็มีค่ะก็มีหลายคนที่ถูก
เอาว่างเลี่ยงเลี่ยงห้าเลย
พี่นัทแล้วก็พี่หนุ่มเนาะ แต่ไม่แน่นะพี่อ๋อก็อาจจะถูกนะคะแต่พี่อ๋อ เงียบๆนะคะ เขาเอาอะไรมาส่งให้ทีอ๋อนะคะก็เป็นแผ่นกระเบื้องนะคะไม่ใช่แผ่นปูนนะคะแผ่นปูนค่ะ ก็ที่เราจะมาต่อเติมด้านนี้เนาะต่อเติมด้านนี้นะคะนู่นนะคะที่เรายังไม่ทำกันเนาะ ก็เป็นใช้นะคะ
แผ่นปูน เยอะเลยนะครับ
ห้องไหมนี่ ไม่ต้องไม่ต้องห้องไม่ต้องห้องมันดี แล้วมันจะติดที่ห้อง เยอะอยู่เยอะนะคะเยอะ หลายเติบเป็นบืนนี่แปดสิบ แปดโลสิบกิโลไม่รู้ น้ำครับ ของเรายังไงเลย เราเป็นดียังไงล่ะเนี่ย เอาบุหรี่อะไรดอก เอาเดี๋ยวดีนะออกรายการนะ เจ้ามีห้องเจ้าตั้งบ้านได้ดอก ไม่ขอว่าห้องอยู่ แกมือได้ไหม ห้องไม่ห้องนี่ ว่าอีกอยู่ ปูนนี่ดีได้ ดีแจ้งหาย เนี่ย ตาตื้อนี่โอ้เองเลยฮะ ตานี่ถึงได้อยู่ เพราะมีโน้ตโปรเจแนล
ยกเลยครับนี่มันได้เรียนหมด
เริ่มนี่โลดนี่มันตามไม่ได้หรอก
เลยอันนี้มา ยังมีเดียจับ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ที ซี Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ